การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาระยะเวลา หนึ่ง ปีตำแหน่งศึกษานิเทศ นายองอาจธรรมสรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาตำแหน่งศึกษานิเทศ ระยะเวลา หนึ่ง ปีนายสุรสิทธิ์เกตประสิทธิ์ ประธานกรรมการ นางบำรุงรัตน์เจนาวินกรรมการและนางสาวมลิตุ้มบุตรผู้ทรงคุณวุฒิ
ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานตามที่กคศกำหนด หนึ่ง ภาระงาน ศึกษานิเทศมีการบริหารด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศกำหนด เต็มเวลา โดยมีภาระงานดังนี้ ออกแบบการนิเทศ และวางแผนการดำเนินการ จัดทำตัวชี้วัดในรูปแบบเครื่องมือนิเทศ สังเกตการสอน และสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน หนึ่ง ด้านการนิเทศการศึกษา ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง มีการออกแบบจัดทำแผนการนิเทศการศึกษา ออกแบบจัดทำแผนการนิเทศการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา หน่วยงานการศึกษา หรือผู้รับการนิเทศ และริเริ่มคิดค้นพัฒนา การนิเทศการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน และเป็นแบบอย่าง มีการคัดสรร สร้าง พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี ริเริ่มคิดค้นพัฒนา สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีให้สอดคล้องกับแผนการนิเทศการศึกษา บริบทของสถานศึกษา หน่วยงานการศึกษา หรือผู้รับการนิเทศ โดยการเน้นการมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาการนิเทศการศึกษาให้มีผลต่อคุณภาพครู และผู้เรียนเป็นแบบอย่างได้ มีการนิเทศให้คำปรึกษา แนะนำ ชี้แนะ เป็นพี่เลี้ยงให้ครู สถานศึกษา และหน่วยงานการศึกษา ตามแผนการนิเทศการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม และสามารถพัฒนาการนิเทศการศึกษา เพื่อให้ผู้รับการนิเทศ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการศึกษา ให้มีผลต่อคุณภาพครู และผู้เรียน และเป็นแบบอย่าง มีการพัฒนางานวิชาการ ให้ครู สถานศึกษา และหน่วยงานการศึกษา สามารถจัดการศึกษาได้บรรลุผล ตามแผนการนิเทศการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม และสามารถพัฒนาการนิเทศการศึกษา เพื่อให้ผู้รับการนิเทศ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการศึกษาให้มีผลต่อคุณภาพครู และผู้เรียน มีการประสานงานกับหน่วยงาน สถานประกอบการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ครูสถานศึกษา และหน่วยงานการศึกษา สามารถจัดการศึกษาได้บรรลุผล ตามแผนการนิเทศการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม และสามารถพัฒนาการนิเทศการศึกษา เพื่อให้ผู้รับการนิเทศ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการศึกษาให้มีผลต่อคุณภาพครู และผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาของครู สถานศึกษา และหน่วยงานการศึกษาให้สามารถจัดการศึกษาได้บรรลุผลตามแผนการนิเทศการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วม และสามารถพัฒนาการนิเทศการศึกษา เพื่อให้ผู้รับการนิเทศ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการศึกษาให้มีผลต่อคุณภาพครู และผู้เรียน และเป็นแบบอย่าง มีการจัดทำรายงานผลการนิเทศการศึกษา สอดคล้องกับแผนการนิเทศการศึกษา โดยวิเคราะห์ สังเคราะห์ สะท้อนผลการนิเทศ ที่แสดงถึงการริเริ่ม คิดค้น และพัฒนาผู้รับการนิเทศ หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อเป็นข้อมูลสารสนเทศ ในการพัฒนางานวิชาการ และการจัดการศึกษา และเป็นแบบอย่าง สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการวางแผนการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการจัดการศึกษา วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย และความต้องการจำเป็น สังเคราะห์สารสนเทศที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน โดยการเน้นการมีส่วนร่วม เป็นแบบอย่างในการวางแผนการส่งเสริมสนับสนุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษา มีการส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา หน่วยงานการศึกษา ประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน องค์กร หรือสถานประกอบการ รวมถึงภูมิปัญญา หรือผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษา โดยเป็นแบบอย่างในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา หรือหน่วยงานการศึกษา มีการติดตามประเมินผลการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาติดตามประเมินผลการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของสถานศึกษา หรือหน่วยงานการศึกษา เน้นการมีส่วนร่วม เป็นแบบอย่าง และสามารถจัดการศึกษาได้บรรลุผลตามพันธกิจ มีการจัดทำรายงานสารสนเทศ วิเคราะห์ข้อมูล และจัดทำรายงานสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ ต่อการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ต่อสถานศึกษาและหน่วยงานการศึกษา สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพศึกษานิเทศ และความรอบรู้ในเนื้อหาที่นิเทศให้สูงขึ้นเป็นแบบอย่าง เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา มีการนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการนิเทศการศึกษา ให้มีผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียนเป็นแบบอย่าง มีการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการนิเทศ การจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา และบริการวิชาการแก่หน่วยงานการศึกษา หรือหน่วยงานต่างๆ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ หรือการจัดการศึกษาของผู้รับการนิเทศ หรือการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา หรือหน่วยงานการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนในหน่วยงานการศึกษาที่รับผิดชอบ ประเด็นท้าทายเรื่อง รูปแบบการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้โดยกิจกรรมเป็นฐานของครูสังคมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาสภาพปัจจุบันและความต้องการพัฒนารูปแบบการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้โดยกิจกรรมเป็นฐานของครูสังคมในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง สอง พัฒนารูปแบบการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้โดยกิจกรรมเป็นฐานของครูสังคมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง สาม นิเทศให้คำปรึกษาแนะนำชี้แนะเป็นพี่เลี้ยงให้กับครูเพื่อพัฒนารูปแบบการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้โดยกิจกรรมเป็นฐานของครูสังคมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง สี่ ประสานงานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานโดยเน้นการมีส่วนร่วม สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง ร้อยละหนึ่งร้อย ครูผู้สอนรายวิชา ประวัติศาสตร์ กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับประถมศึกษา ได้รับการนิเทศติดตามแบบบูรณาการ เพื่อนำมาประกอบการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยกิจกรรมเป็นฐาน เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ สอง ร้อยละหนึ่งร้อย ครูผู้สอนรายวิชาประวัติศาสตร์ กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับประถมศึกษา มีแนวทางหรือวิธีปฏิบัติที่ดี และเป็นแบบอย่างได้ ในการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์สุโขทัย และประวัติศาสตร์ชาติไทยในทุกยุคทุกสมัย สาม ร้อยละหนึ่งร้อย ผู้เรียนได้รับการส่งเสริม และพัฒนาตามมาตรฐานการเรียนรู้ สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ หนึ่ง ร้อยละหนึ่งร้อยของโรงเรียนในสังกัดได้รับการส่งเสริมสนับสนุนในการดำเนินการจัดการเรียนรู้โดยกิจกรรมเป็นฐาน สอง ร้อยละหนึ่งร้อยของครูผู้สอนรายวิชาสังคมศึกษาผ่านสื่อดิจิทัลหลากหลายโดยกิจกรรมเป็นฐาน สามจุดสอง เชิงคุณภาพ หนึ่ง โรงเรียนในสังกัดมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้โดยกิจกรรมเป็นฐาน รายวิชาสังคมศึกษา เพื่อเพิ่มคุณภาพการเรียนการสอนและผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา สอง ครูผู้สอนรายวิชาสังคมศึกษา มีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษา โดยกิจกรรมเป็นฐาน ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สาม นักเรียนได้รับการพัฒนาจัดการเรียนรู้โดยกิจกรรมเป็นฐาน รายวิชาสังคมศึกษา และมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรายวิชาสังคมศึกษา จากการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งศึกษานิเทศ ดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั้น การบริหารสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการ และแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้า และเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการบริหารจัดการบุคลากรให้เกิดคุณภาพ ทำให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผลสูงสุดต่อผู้เรียน
ขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ระยะเวลา หนึ่ง ปี ตำแหน่ง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ